SunitJo Travel Channel นะครับนี่ครับมาถึงแล้วฮะวัดพระนอนนะครับ นี่คือบรรยากาศของเมืองมะริดนะฮะ บูรณะครับทาสีหน่อย นี่ครับบรรยากาศเมืองมะริด อันนี้เป็นเรือยาวนะที่เราเหมามานะฮะ ก็ไม่แพงนะครับ ประมาณ300 บาทนะครับ ก็เพื่อนๆมาเที่ยวเมืองมะริดก็มาแวะได้นะที่วัดพระนอน ช่วงนี้น้ำลง น้ำไหล
ขึ้นยังไง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ น้ำไหลด้วย
โอ้ยต้องปีแน่ ได้
ปกติจะเข้าตรงนี้
ธรรมดาเข้าในนี้ได้นะ
ธรรมดามันลอดนี้ได้แต่ช่วงนี้น้ำมันไหลอ่ะน้ำป่ามันไหล
น้ำ แรงด้วย
ผูกไว้
ใจเย็นพวกเราอย่าเพิ่งลุกกัน
ผูกไว้ผูกไว้
ได้ของขึ้นมาทีละคนทีละคนไม่ต้องตื่น
ผูกไว้ผูกไว้ผูกไว้
เดี๋ยวก็ขึ้น
ผูกไว้ก่อน มาใครบ้าง นี่ขึ้นหัวขึ้นหัว ขึ้นหัว
ถ้าไม่อุ้มเนี่ยไม่ได้เลย
เราที่เก็บตัว
ใช่มีหลายคน
ใช่อย่างนี้กับไก่
สี
จะถูกหลังหลังเนี่ยบอกก็ต้องดีก่อนนะใกล้เก็บเก็บ
ต้องยก เดี๋ยวลงเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวลง เดี๋ยวลงเนี่ยสิ
ใช่ลงต้องถอยหลังใช่ถอยหลังลง
เอามาขึ้นมา ไม่ใช่มันขึ้นแบบนี้แหละหมังที่ก็หมังที่ไม่เป็นวันหลง ไอ้นี่ไอ้ที่หมังเลยหมังจะหมังจะไม่ออก เนี่ยหมังจะหมังที่แบบหลง ไอ้เข้าใจห่วงเนี่ย ไอ้เข้าใจห่วงนะ เดี๋ยวได้ไปถอยก่อนไอ้เข้าใจห่วง
เดี๋ยวนะ
เอากระเป๋ามาก่อนกระเป๋ามาก่อนเที่ยวอะไรแล้วเอาล่มเริ่มกระเป๋าแต่ตัวเปล่าก่อน เรียกอะไรแล้วแต่ระวังหัว
เดี๋ยวเพิ่ง
ไม่อย่าหัว
สัมภาระเยอะ
เหยียบนี้เลยครับง่ายๆนี่เหยียบก่อน
เหยียบนี่แล้วนี่ยังเอามือค้ำตรงนี้ ไม่ใช่เอามือข้างนี้ค้ำแล้วระวังหัว ขอบคุณค่ะ นี่คุณเหยียบตรงนี้เอามือตรงนี้ไม่มีวันมันหล่นไม่หล่นให้ต้องค้ำจะลำบากกว่าคุณเอามือ
โอ้ย
เอามือหมังที่ก่อนที่ก่อน
รักตัวเลย
โอเค พอดีช่วงนี้น้ำไหลนิดนึงนะฮะ นี่ครับวัดพระนอน ปากอ่าวต้องออกไปด้านนู้นครับปากอ่าวทะเล อันนี้ก็เป็นคลองมาจากแม่น้ำเพื่อออกทะเลครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ခဏမဆိုင်တော့ပြန်လာမယ်
นี่ เอาขึ้นมาเลยฟ้าเอามา เร็วขึ้นมา ขึ้นเหยียบตรงนี้สิ เอาทำไมไม่ได้แล้วขึ้นมาตรงนี้ โอเคเปล่า ได้นะ โอเค
哎，我ပြောပြီး
น้องฟ้าคนสวยนะครับขึ้นยากกว่าเพื่อน
ဘာပြောอ่ะ သူကလာပြောမှာခေါ်ပြ
ဟောလေတရားငါရတဲ့တဲ့ကိုယူလိုက်ပါ
စိတ်တော့ကျွန်တော်စိတ်တဲ့ကိုင်ကိုင်
ဟမ်
တာပြော
နာပြောဟာလေ
我知道了。
အဲ့လေတော့အဲ့လိုတော့ပဲတော့ပြောယူလိုက်ဘောနောက်ခေါ်ပြန်လာနေပဲတော့
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
啊，
ကျွန်တော်ကကြည့်စိတ်တဲ့
အဲ့လေသူစီတဲ့တော့ပြောထားတယ်
စိတ်တဲ့တာပြောဟောတော့မ
စီတဲ့တော့ပြော
哎，自己给我，
哎，你到了，
你
你到了不要
我那些猪肉，这
ကျွန်တော်တို့ကစိတ်တဲ့တော့ဆို
啊，
我သူလို့ရှာမရတီးတယ်မလား
我那
ကျွန်တော်ကြည့်ရလက်စီခေါ်တော့ဆိုတော့ကိုယ်စကားပြောနေတော့တယ်ကျွန်တော်စကားလိုက်ပြောနေ
ကျွန်တော်တို့မပြောချင်ရတစီတော့ချင်ရအဲ
ကျွန်တော်စကားလိုက်ပြောနေတော့
အဲ့တော့မကလာစတရားလား
တရား
စတရားပလေထောက်ယူရတယ်တရားလားငါထောက်ယူရ
我干嘛这些？
အဲ့လိုတော့ဥစားတယ်
อนุช่วยไหม
ဝေစောဒါပနေတာပနေတာဒီစီငါထောက်ဒီစီယူရနောက်သူမလည်းတော့တရား
啊，就这么我那老比较，哎，这么
我
来说，
နေစားလားငါထောက်မရလို့ဆိုတော့ဒီမဆွမ်းတယ်မနဲ့မမြင်လို့မဲ
เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ นี่ครับสุดยอด อ๋อสะพานนี้กำลังทำใหม่นะฮะ ช่วงนี้ฝนตกนะที่มะริดนะฮะก็ทำให้น้ำสังเกตดูว่าน้ำมันจะไหลออกทะเลนะครับ ด้านนี้จะเป็นน้ำมาจาก แม่น้ำหลายสายฮะมีตะนาวศรีด้วยสายหนึ่งนะครับเพื่อออกสู่ปากอ่าวด้านนู้นนะครับไกลๆนู้นฮะ สังเกตดูจะมีเรือใหญ่ด้านนู้นนะฮะ เรือสินค้า นี่ครับวัดพระนอนนะฮะ ถึงแล้วนะครับ ก็กำลังก่อสร้างนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์ตอนนี้ ในรูปองค์ของพระนอนนะครับ ถ่ายรูปนิดนึงครับ นี่ครับ นี่เป็นส่วนของท่าเรือนะฮะ นี่เป็นตัวเมืองมะริดฝั่งนู้นนะครับ วัดนู้นที่เราไปแล้วนะครับวัดนู้นนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับวัดพระนอนเมืองมะริดครับประเทศพม่าตอนล่างครับ